สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารข่าวดีจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับ เดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับรัฐบาลจะมีการโอนเงินให้กับประชาชนสามกลุ่มนะครับทั้งผู้สูงอายุเด็กแล้วก็กลุ่มเปราะบางผู้พิการนะครับซึ่งคลังได้ยืนยันแล้วว่าได้เงินแน่นอนโดยสธนะครับส่งหนังสือด่วนไปยังอปททั่วประเทศแล้วนะครับแจ้งการโอนเงินเตรียมพร้อมในการเบิกจ่ายเงินให้กับกลุ่มเปราะบางอย่าให้มีการติดขัดเรื่องจ่ายเงินนะครับซึ่งเงินก็จะโอนเข้าบัญชีถ้าหากได้แจ้งหมายเลขบัญชีกับเจ้าหน้าที่ไว้หรือรับเป็นเงินสดที่หน่วยงานของราชการพร้อมกันทั่วประเทศนะครับไม่เลื่อนอย่างแน่นอนและที่สำคัญในเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับผู้สูงอายุกลุ่มนี้โชคดีมากนะครับจะได้รับเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลมากเป็นพิเศษนะครับซึ่งจะได้รับเงินสูงสุดถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่ารับเต็มๆรับหลายเด้งติดต่อกันแน่นอนนะครับซึ่งเดือนกันยายนนี้ก็จะได้รับเงินเร็วขึ้นอีกด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันนะครับว่าแต่ละท่านจะได้รับเงินกันคนละเท่าไหร่จะได้รับเงินกันวันไหนกันบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้หรือคิดว่าคลิปมีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แจ้งข่าวผู้สูงอายุเด็กกลุ่มเปราะบางผู้พิการสำหรับเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ก็ยังจะได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลอยู่นะครับแม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีรัฐบาลอย่างเป็นทางการก็ตามนะครับโดยล่าสุดได้รับการยืนยันแล้วนะครับจะได้เงินแน่นอนมหาดไทยโอนเงินให้อปททั่วประเทศแล้วนะครับก็รับเป็นเงินสดทุกคนทั้งเบี้ยยังชีพเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดแล้วก็เบี้ยของผู้พิการนะครับซึ่งผู้พิการถ้าหากมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยก็จะได้รับเงินถึงสองเด้งเลยทีเดียวในเดือนนี้และผู้สูงอายุที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะได้รับเงินถึงสองเด้งเช่นเดียวกันนะครับรับมากสุดถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับซึ่งทั้งสามกลุ่มนี้นะครับจะได้รับเงินในวันศุกร์ที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้พร้อมกันทั่วประเทศนะครับแล้วก็สธ.ก็แจ้งไปยังอปททั่วประเทศแล้วนะครับว่าเงินส่วนกลางได้โอนมาแล้วก็ให้อปท.ซักซ้อมการจ่ายเงินกลุ่มเปราะบางอย่าให้มีการตกหล่นนะครับ สำหรับรายการแรกนะครับก็เริ่มมาที่เงินเด็กหรือเงินอุดหนุนบุตรนะครับล่าสุดครม.ก็อนุมัติงบกลางกว่าเก้าร้อยล้านบาทนะครับเพื่อจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจนถึงหกปีแรกนะครับเดือนละหกร้อยบาทต่อเนื่องนะครับเดือนกันยายนหกหกกว่า สองจุดสอง ล้านคนนะครับยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยครม.อนุมัติงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นในการจ่ายเงินงบอุดหนุนเฉพาะกิจนะครับโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนกว่า เก้าร้อย ล้านบาทนะครับตามที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพื่อให้การจ่ายเงินอุดหนุนสำหรับการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจำนวนกว่า สองล้านสองแสน คนในเดือนกันยายน สองพันห้า ห้าหก เป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับก็หมายความว่าเงินเด็กในเดือนกันยายนนี้จะได้รับกันอย่างแน่นอนไม่มีเลื่อนนะครับแม้ว่าเด็กจะเกิดใหม่ขึ้นเยอะนะครับต้องใช้งบประมาณเยอะครม.ก็ได้อนุมัติอนุมัติงบกลางนะครับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยในเดือนกันยายนสองห้าหกนี้นะครับพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือเงินเยียวยาในโครงการอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดหรือเงินอุดหนุนบุตรนะครับจำนวนหกร้อยบาทจะได้รับเงินนะครับโอนเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่แปดกันยายนสองห้าหกหกนะครับสำหรับผู้ปกครองที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับก็สามารถตรวจสอบเงื่อนไขดังต่อไปนี้ได้นะครับ สำหรับคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนนะครับในส่วนของผู้ปกครองต้องเป็นบิดามารดาหรือบุคคลอื่นที่เป็นผู้เลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เด็กแรกเกิดต้องอาศัยอยู่รวมกันด้วยนะครับแล้วก็อาศัยอยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อยนะครับสมาชิกในครัวเรือนมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีนะครับและผู้ปกครองนะครับรับเงินผ่านบัญชีที่ผูกบริการพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนนะครับ และในส่วนของเด็กแรกเกิดนะครับเด็กแรกเกิดก็ต้องอายุต่ำกว่าหกปีมีสัญชาติไทยนะครับอาศัยอยู่กับผู้ปกครองในครัวเรือนที่มีรายได้น้อยไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของหน่วยงานของรัฐและเอกชนนะครับ สำหรับการลงทะเบียนนะครับก็ลงทะเบียนได้ที่หน่วยรับลงทะเบียนตามจุดต่างๆได้แก่ในเขตกรุงเทพมหานครนะครับก็ลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตเมืองพัทยาลงทะเบียนได้ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยานะครับในส่วนภูมิภาคก็ลงทะเบียนได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลนะครับ และต่อไปนะครับกลุ่มที่สองกลุ่มเปราะบางก็คือเบี้ยความพิการนะครับโดยผู้พิการนี้นะครับจะได้รับเงินไม่เท่ากันนะครับดังต่อไปนี้นะครับสำหรับผู้พิการที่อายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับจะได้รับเบี้ยความพิการจำนวนแปดร้อยบาทนะครับ แล้วก็ผู้พิการที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับจะได้รับเบี้ยความพิการจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีเงินของผู้พิการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกด้วยนะครับที่จะโอนเงินเข้าทุกวันที่ยี่สิบของเดือนนะครับสามารถถอนเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้นะครับโดยเงินผู้พิการจะเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการจำนวนสองร้อยบาทต่อเดือนนะครับสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวคนพิการแล้วก็ได้รับเบี้ยความพิการนะครับส่วนในเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับบัตรคนจนรุ่นใหม่จะเปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนแทนนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงวิธีโอนเงินโดยจะยกเลิกนะครับโอนเงินเข้าบัตรแบบเดิมเป็นการโอนเข้าบัญชีแทนนะครับดังนั้นท่านใดที่เคยได้รับเงินนี้นะครับแล้วก็ได้รับสิทธิ์ในบัตรคนจนรุ่นใหม่ต้องทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนนะครับเพื่อรับเงินจากรัฐบาลนะครับถ้าหากท่านไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์เงินสองร้อยบาทต่อเดือนนะครับของบัตรสวัสดิการของผู้พิการจะท่านจะไม่ได้นะครับก็ต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนะครับท่านถึงจะได้รับเงินนี้นะครับและรายการสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเงินของผู้สูงอายุหรือเบี้ยผู้สูงอายุนะครับซึ่งในเดือนกันยายนนี้นะครับหากผู้สูงอายุท่านใด ได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยก็จะได้รับเงินถึงสองเด้งเลยทีเดียวนะครับก็รับมากสุดถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ โดยรายการแรกนะครับจะเป็นเงินเบี้ยยังชีพที่รัฐบาลโอนให้ประจำทุกเดือนนะครับ ในเดือนกันยายนสองห้าหกนี้ก็จะได้รับเร็วขึ้นอีกด้วยนะครับเพราะว่าวันที่สิบตรงกับวันหยุดนะครับดังนั้นรัฐบาลจึงเลื่อนมาจ่ายในวันทำการแทนนะครับโดยเงินจะเข้าวันศุกร์ที่แปดกันยายนสองห้าหกหกนะครับผู้สูงอายุแต่ละท่านก็จะได้รับเงินดังต่อไปนี้นะครับ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับเงินหกร้อยบาทอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับเงินเจ็ดร้อยบาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับเงินแปดร้อยบาทและอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับและล่าสุดนะครับรัฐบาลได้ประกาศแจกเงินเยียวยาให้กับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยและได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกด้วยนะครับโดยเงินนี้นะครับจะเป็นเงินสงเคราะห์แก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยเงินนี้นะครับจะโอนเข้าบัญชีให้กับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์จำนวนหนึ่งร้อยบาทต่อคนเป็นระยะเวลาหกเดือนตั้งแต่เมษายนถึงกันยายนสองห้าหกหก และผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์นะครับจะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อยภายในเดือนสิงหาคมสองห้าหกหกนี้นะครับเพื่อรับเงินจากรัฐบาลโดยจะได้รับคนละหกร้อยบาทนะครับโอนครั้งเดียวก็หมายความว่าหากผู้สูงอายุท่านใดนะครับได้รับสิทธิ์ในบัตรคนจนด้วยในเดือนกันยายนสองห้าหกนี้ท่านจะได้รับเงินตามช่วงอายุแล้วก็บวกอีกหกร้อยบาทนะครับซึ่งผู้สูงอายุได้รับเงินเบี้ยยังชีพมากสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทบวกกับอีกหกร้อยนะครับดังนั้นก็จะได้รับเงินสูงสุดถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับซึ่งวันโอนเงินนะครับก็ยังไม่แน่นอนนะครับแต่ได้แน่เดือนกันยายนนี้นะครับซึ่งในปีก่อนๆรัฐบาลนะครับจะโอนให้ประมาณวันที่สิบห้าของเดือนนะครับก็คาดว่าน่าจะโอนให้นะครับวันที่สิบห้ากันยายนนี้ยังไงแล้วนะครับหากมีความชัดเจนวันโอนเงินก็จะแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบทันทีนะครับ